คอยเย็นหมดสภาพ ฟินคอยก่อนหมดแล้วครับ รถมิตซูบิชิ pajero sport คอยเย็นมันหมดสภาพมันก่อนแล้ว ฟินคอยก่อนหมดแล้วฟินคอย นี่คอยเย็นใหม่ นี่คอยเย็นใหม่ นี่คอยเย็นเก่า เปลี่ยนคอยเย็นใหม่ก็นี้เย็นเก่า
เดี๋ยวใส่คอยล์เย็นไม่ได้นะครับเทอร์โมก็ใส่เรียบร้อยแล้ว ใส่ฝั่งนี้ครับทะลุไปฝั่งนู้น เดี๋ยวไปใส่ฝั่งนู้นต่อนะครับ แล้วก็ใส่ฝาปิดฝั่งนี้ก่อน ยึดน็อตให้ทีนี้ เดี๋ยวยึดน็อตก่อน โอเคนะครับก็ปิดฝาเรียบร้อยแล้ว ก็ยึดอยู่ประมาณนี้แหละ พอเย็นมาก็ใส่ไปเรียบร้อย แล้วประกอบฝั่งนู้นต่อ มิตซูบิชิไททัน ไม่ใช่มีเป็น pajero sport ครับ นี่เป็น pajero sport นี่ก็ใส่วาล์วเรียบร้อยนะครับใส่วาล์วเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ใส่วาล์วเรียบร้อย ไปใส่ฝาประกอบแล้วใช่ ใส่ฝาปิดแล้วครับทีนี้ วันนี้ก็ อยู่ข้างในนะอยู่ข้างในนู่นนะ อาจจะมองยากเท่าไหร่ ข้างในนู่น ใส่วาล์วเรียบร้อยใส่หัวสายเข้าวาล์วเรียบร้อยแล้วก็ใส่ ฝาปิด โอเคนะครับก็ใส่ไปเรียบร้อยนะครับข้างในเนี่ยกรอบปิดฝาเรียบร้อย ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยนะครับ ที่มันแคบมันอยู่ข้างในเนี่ย มันจะมองไม่ค่อยเป็น pajero sport 2011 นะครับตัวนี้ เป็น pajero sport 2011 ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปเรียบร้อยนะครับ มันอยู่แคบมากที่แคบมากตัวนี้แคบมาก มันกล้องเข้าไปลำบาก นะครับทุกอย่างเข้าที่เข้าทางเรียบร้อย โอ้เข้าไปได้ข้างในนู้น pajero sport นะครับทีนี้คอยล์เย็นหมดสภาพ โอเคครับเอาละครับแล้วนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับใส่ มาตรงมอเตอร์โบโวอะไรใส่ ให้เรียบร้อยนะครับ นะครับก็ใส่น็อตติดน็อตเรียบร้อย ตรงทุกตัว แน่นหมดแล้วนะครับ ข้างในมีอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยฟิลเตอร์เสร็จเรียบร้อย โอเค พอเราใส่เกะทีนี้ ใส่ฝานี่ก่อนนะครับฝานี่ก่อน ฝา แล้วก็ใส่เก๊ะเข้าไปทีนี้ โอเคใส่ไปแล้วครับเก๊ะ เก็บของ ใส่ไม่ยากครับใส่ง่ายอันนี้ ข้างในที่ประกอบไปเรียบร้อยนะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้ว สิ่งทุกอย่างเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยเก๊ะเกอร์เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ Pajero Sport ตัวนี้ อันนี้ใส่เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ปรับที่6 จุด ความร้อน โล โพลิสิต ไฮ200 กว่า โอเคนะครับนี่ก็เติมยาเรียบร้อยนะครับเติมยาเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เปลี่ยนคอยล์เย็นเปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนเรเดอร์ เอาถ่ายร่างกลางระบบเปลี่ยนสายกลาง นะครับ เปลี่ยนสายกลางด้วยเปลี่ยนสายกลางใหม่ คอยล์เย็นใหม่ เปลี่ยนพัดลมใหม่ด้วยนะพัดลมเปลี่ยนใหม่นะพัดลม เสร็จเรียบร้อยครับซูซูกิ pajero sport โอเค